ครับก็ ตอนนี้นะครับก็ได้แล้วนะครับ ตอนนี้แตกมันแล้วนะครับ นี่นะครับ ต้องเป็นมันอย่างนี้นะครับ หลังจากอันนี้นะครับ เราก็ใส่ใบมะกรูดได้เลยนะครับ นี่นะครับ ใบมะกรูดใส่ไปเลยใส่เป็นใบๆเลยนะครับ ใส่เป็นใบๆไปเลย นะครับ ใบมะกรูด ใส่เป็นใบไปเลยนะครับ โคน นะครับอันนี้นะครับเราเคี่ยวจนได้ที่แล้วนะครับ บอกได้เลยวันนี้เด็ดแน่นอนนะครับ นี่ครับขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ โอ้สุดยอดแล้วครับ ลอยลำหวานมันนะครับ นี่นะครับก็จะเคี่ยวจนแตกมันอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วนะครับ นี่ หัวใจใบหลักนะครับ ใส่ไปเลยครับ ไปเลยนี่ใส่เยอะไปเลยนะครับ ไปเลยใส่ไปเลย นี่ ประมาณอย่างนี้นะครับ ให้มันทั่วๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เข้ากัน นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่นะครับก็มาให้ดูกันใกล้ๆนิดนึงนะครับ นี่เลย ขอไฟเดือดทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับหอมแล้วครับ หอมนะครับพี่น้องครับนี่นะครับแกงไตปลาใต้สูตรโบราณนะครับ นี่นะครับประมาณอย่างนี้เลยนี่นะครับผมให้ดูใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ปลาเน้นๆนะครับนี่นะครับมีแค่นี้นะครับไม่มีนะครับมะเขือ ถั่วฝักยาวนะครับหน่อไม้ไม่มีนะครับนี่แค่นี้นะครับ อร่อยแน่นอนนะครับกินกับขนมจีนนะครับบอกได้เลย อันนี้เดี๋ยวเราเคี่ยวทิ้งแป๊บนะครับนี่ตอนนี้ขึ้นมันหมดแล้วนะครับ นี่นะครับขึ้นมันหมดแล้วนะ นี่นะครับนัวแล้วนะครับ ตอนนี้นัวแล้วนะครับ โอ้โหน้ำข้นมากนะครับ น้ำข้นมากๆบอกได้เลยนี่นะครับน้ำข้นมากนะครับ ยอดนะครับ แกงไตปลาใต้นะครับ นี่นะครับสูตรโบราณนะครับ ทำกินกันได้นะครับกินกับขนมจีนกิน ข้าวนะครับโอ้โหมัน บอกได้เลยว่า นี่ อย่างนี้เลย ยั่วๆเลยจ้ะแกงไตปลาใต้สูตรโบราณทำกินกันได้นะครับ ครับแป้งเดือดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับนี่ครับแตกมันแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ บอกได้เลยว่านัวแน่นอนนะครับน้ำข้นมาก นี่นะครับ แต่ยังไม่พอนะครับเดี๋ยวเราเคี่ยวอีกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแกงไตปลาใต้สูตรโบราณนะครับ ทำกินง่ายสไตล์หมดกันคุงนะครับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ